ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม payday 3 นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับวิธีการฟาร์มปืนนะฮะ จากบั๊กของด่าน 99 Box นะครับผม นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าตอนนี้เลเวลปืนของผมนั้นก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ยกเว้นปืนเดียวสกานะครับผม นะฮะ ทีนี้ ก็คิดว่าเดี๋ยวบั๊กเนี้ยถ้าเกิดสำหรับใครที่ ต้องการที่แบบว่าไม่อยากจะเสียเวลานะครับ กับการ เก็บเลเวลปืนนะฮะ ก็แนะนำให้ทำตามวิธีตามนี้นะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกใจที่จะใช้ก็ให้ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เรามาดูกันที่ skill นะฮะ ที่เราจะใช้กันทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีใช้อยู่ประมาณ 10-12 point นะครับ โดย skill หลักๆที่ผมจะใช้นั้นก็คือจะเป็นแฮกเกอร์นะฮะ แฮกเกอร์ขั้นเอเลยนะครับ เราต้องการ run time 2 loop กล้องแฮกวิทยุเพื่อถ่วงเวลาไว้แก้งานเสีย ตัวนี้ต่อบอไกลขึ้นนะครับผม อันนี้ต่อบอเร็ว อันนี้ cryptor อันนี้เป็นทางผ่านตอบบอนะครับ อันนี้จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากฆ่าตัวประกันหรือฆ่า civilian ก็ใส่มาครับผมนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากฆ่าก็เพื่อเกมเพื่องานไวก็ เอามาครับผมนะฮะแล้วก็จะมี sprint ไอเนี่ย swim เพื่อที่แบบว่า sprint วิ่งไวขึ้นตอนใส่หน้ากากนะฮะแล้วก็เราต้องการตัว finger pick lock ไว นะครับผมอันนี้ทางผ่าน skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในด่าน 99 Box แล้วนะครับผม โอเคฮะ วิธีการที่ผมจะ stealth ด่านนี้นะในระดับ normal นะครับผมก็คือการพังกล้องและฆ่าการ์ดทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นี้ฮะยกเว้นห้องกล้องห้องเดียวนะฮะ ซึ่งวิธีการนี้มันจะเป็นวิธีการที่ไวแต่ก็เสี่ยงในเวลาเช่นเดียวกันฮะเพราะว่ามันจะมีกล้องบางจุด ที่เราไม่สามารถแบบว่าไม่ควรที่จะพังมันนะฮะโอเค
Let's kick some ass!
ก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ฆ่า civilian ไปเลยเสียเวลา นะฮะ สำหรับใครไม่อยากฆ่า civilian ก็จะจับก็ได้ฮะแต่พอดีว่าแบบ อันนี้เป็นแบบว่า รีบจบ speedrun เพราะวิธีนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ15 นาทีโดยเฉลี่ยนะฮะไวสุดก็ประมาณ13 นาที นะฮะไม่เกิน18 นาทีนะครับผม
Did I just see that? Better check it out.
ไหนสงสัยไหมสงสัยไหม ถ้าสงสัยก็โดน ก็ไม่มีอะไรมากสงสัยก็โดน
Oh, yes, sorry. I must have pushed one of these bloody buttons by accident. Won't happen again, probably.
Right. Sounds great.
โอเค ตรงนี้เราก็แฮกนะฮะ ในตำแหน่งเนี้ยมันจะมีกล้องมุมหนึ่งที่เราห้ามยิงนะครับผมเราต้อง
Great.
ลู
We're gonna need that later.
ปกล้องก็คือตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ ลูปกล้อง ตรงนั้นเราห้ามยิง นะฮะ เพราะถ้าเกิดยิงไปปุ๊บตัวข้างในมันจะสงสัยคือมันเป็นอาการบั๊กของฉากอะฮะ บางทีบางครั้งอะถ้าเกิดแบบว่ามันให้เราไป เขาเรียกไงดีไปคอนเทนเนอร์ฝั่งเนี้ย มันจะมียามที่เดินตรงเนี้ย แล้วก็จะมีกล้องตรงเนี้ย พอมันปุ๊บมันเห็น มันจะเห็น อยู่ๆก็ตาดีซะอย่างนั้นนะฮะ ฉากไม่บังให้ โอเค ตรงนี้ผมจะค่อยๆเลาะไปนะฮะ สำหรับด่านนี้ถ้าเกิดใครอยาก speedrun ก็เอา add-on zipline มาเพิ่มได้นะครับผม มัน zipline มันจะไปโผล่ในจุดที่เราต้องข้ามฝั่งไปอยู่แล้ว นะฮะ กล้อง ซัด มุมนี้ก็กล้องมุมนี้ระวังตรงนี้จะมียามในโกดังอ่ะมาสูบ ยามในโกดังจะชอบโผล่มาอยู่3จุดคือสูบบุหรี่ตรงนี้ อยู่ชั้นลอยบนไดแล้วก็อยู่ข้างใน นะฮะ โอเค มา อันนี้ ไหน เมื่อกี้มาไหม เราอ้อมไป เราต้องให้ยามอีกคนนึงมาตรงมุมนิดนึง เพราะถ้าตรงนั้นอ่ะมันมีกล้องเยอะ ตรงนี้ไม่ควรยิง
It's a guard.
เพราะว่ามีกล้อง3ตัวอยู่ตรงนู้น มันจะมีกล้อง3ตัว เนี่ย ตรงนี้จะมีตรงนี้ 1นะ
It's a camera.
ตรง นั้น แล้วก็ตรง
I see a camera.
นะ ตรงนี้ อันตราย บางทีบางครั้ง มีกล้องตรงนี้อีก กล้องมุมนี้กับกล้องตรงนู้นห้ามยิง
Camera.
ต้องลูป ที่เหลือยิงได้หมด ตรงนี้จะเป็นมุมยิงที่ปลอดภัยที่สุด ก่อนอื่นเลย ทาง กล้อง
Did anyone else?
ยิง บรรจงและใจเย็นๆนิดนึงครับผม
What's your status?
Yeah,
Over.
so no reason to panic, but I think there's a mountain lion in the staff bathroom. I slipped him a kebab and it seems to have calmed him down.
Okay, right. I think that sounds good.
ไม่ได้ เก็บงานละเอียดนิดนึง โอเค อย่างนี้แหละ หัวโผล่นิดๆหน่อยๆช่างแม่ง ยังไงก็ไม่มีใครมาหรอก นอกจากไอ้นี่ ซิวิเลียน
Good find.
โอ เค
That'll come in handy.
มุมนี้นะ มุมนี้ผมจะทำการ ยิง หลบเข้ามาตรงนี้หน่อย ซิวิเลียน เพราะว่าเราต้องแฮกกล้องนี้ แฮกกล้องนี้ ยิงกล้องนี้ แล้วก็เข้าไปจับตัวประกัน อย่างหน้าด้านๆ แต่เอาจริงๆ ถ้ากล้องมุมนี้ไม่ควรเอาไว้ตรงนี้ ต่อ โชค โอเค เดี๋ยว ก่อน
We're going to need a refrigerated truck to get the components out of here. They'll start degrading and lose value as soon as they're at room temperature. Find a truck, and then search the warehouse for crates of liquid nitrogen to cool it for transport.
โอเค ทีนี้ค่อยๆหา ค่อยๆหายามคนหาให้ไว ก่อนที่เขาจะเห็นว่ากล้องเสีย ยามอยู่ ถ้าไม่อยู่ข้างล่างก็อยู่ชั้น2 ถ้าอยู่ชั้น2ก็จะไม่เห็นกล้อง ชั้น2มีกล้อง2ตัว
Finding the right containers is like looking for a needle in a fucking haystack.
ค่อยๆค่อยๆ โอเค
Search the warehouse for a computer and hack it.
โอเค
That will point us in the right direction.
เดี๋ยวนะ
I can swear I just saw something.
Yeah, hi there, Central.
Situation okay?
Listen, I'm mildly psychic and I have this feeling there's something big going on across town. I think somebody needs to head over there and take a look.
ยิง เคลียร์
I see. Yep,
ตรงนี้ ก็จะเคลียร์
that sounds reasonable.
พื้นที่นี้คือยาไม่มีแล้ว โล่ง โจ้ง เคลียร์หมด เอาโถ ตรงนี้ไม่ใช่ ไปตรงนู้นอีก ซึบ อ่ะ เอาตรงนี้ด้วยแล้วกัน อ่ะ สะเดาะ เอาให้หมด แฮกคอม ไปฝั่งนู้น zipline เห็น zipline แล้วที่ add-on มาอยู่ฝั่งนี้ โอเค
All right, we'll find the components in the west storage yard. Get over there and find a way inside.
โอเคทุกอย่าง พร้อม
All right, the components are in the west storage yard.
ทางฝั่งนี้ รูทฝั่งนี้ จะง่ายหน่อย
Looks like there's no easy way in.
เพราะว่า เราแค่ระวังกล้อง
Grab the zipline bag and find a high enough position to set it up.
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนี้แทบไม่ต้องระวังอะไร เลย เราเห็นยาม2ตัวแล้ว
Watch the guard.
กล้อง
What was that noise? Strange.
ลากไปเก็บ โอเค
Everything all right over there?
Yes, so could you tell me again when it's okay to sound the alarm? Because last week when I had a bad case of the shits, it was apparently inappropriate.
อย่าร้อง อย่าร้อง อยู่ไหน เช็คกล้องให้หมด โอเค
What's going on over there?
โอเค อันนี้จะเป็นการ์ดตัวที่
Hello?
5 ฮะ
Can you hear me? So what do people usually do when they accidentally soak the radio in gravy?
ที นี้มันก็จะเข้าสู่การ searching
Just rinse it off or what?
ซึ่ง ตอนนี้ มัน searching ไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่า การ์ดภายนอกตรงนี้มันมีทั้งหมดอยู่แค่5คนเท่านั้น มันจะไม่มีการ์ดในห้องกล้องจะไม่ออกมาเดิน
That's not the right container.
ตรวจตา เพราะนั้นต รงนี้เราจะฟรีสุดๆเลย
You can open it up to see if there's anything worth taking, but you need to keep looking for the tech.
แต่ทีเนี้ยมันจะไม่ฟรีตรงที่เราต้องเคลียร์กล้องก่อน ในระหว่างที่เราหาตู้คอนเทนเนอร์สีขาวเราต้องเคลียร์กล้องก่อน ทีนี้หลบให้หมด อะไรที่หลบได้หลบให้หมด ตรงนั้นเคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ แคมเมราฉากนี้มันจะแบบมีความแบบอยู่ตรงโคมไฟตลอด เพราะฉะนั้นก็ ระวังด้วยนะฮะ อย่าวิ่งทะเลอะทะล่าเลย ผมนี่แบบพลาดบ่อยบอกเลย
I see a camera.
เนี่ยมันจะชอบซ่อนอย่างเงี้ย ชอบซ่อนอย่างเงี้ย ซ่อนอยู่หลังไฟอย่างเงี้ย มันจะอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์แบบประมาณเนี้ย มีไหม ตรงนี้ ตรงนี้ หวังว่าจะไม่มีเพิ่มเติม โอเค เราเจออันนี้ละ
That's the container. Use the digital key you picked up earlier to open it.
ปะทีเนี้ยก็ ค่อยๆ งานในนี้ละ เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 10 นาที โดยประมาณ ถ้ามา2คนก็จะไวกว่านี้ครับผม ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที อ่ะโอเคอยู่ข้างบนหนึ่ง ไปวง easy easy อ่ะอย่าไปวงเยอะเพื่อความไว โอเคน่าจะได้แล้ว
Great, you're in. Remember, the timer starts ticking as soon as you remove the components from its casing.
ทีนี้ก็จะ เป็นช่วงแบบ วิ่งสู้ฟัด สุ
They'll degrade pretty fast, so get it back to the refrigerated truck as quickly as you can.
ดๆนะ ไม่มีกล้องนะโอเค อ่ะตรงนี้เราลูปไปแล้ว เช็คโอเคลูปฟ้า สบายแล้ว ตรงนี้เราพังเคลียร์มั่นใจชัวร์
Good. We're almost done.
เรียบร้อย
Head back over to the storage yard and locate the other container.
ทัน เวลา ไป ตรงนี้ รู้ต่อ12 นาที ทำเวลา ฟอบเขาให้
You must get past the container's security system to reach the components.
ตรงนี้ก็จะงานเหนื่อยหน่อยปีนขึ้นปีนลง โอ้โห สูงแค่นี้อุตส่าห์เจ็บให้ ฮัลโหล โหแล้วต้องปีนขึ้นไปที่เดิมด้วย ไม่โดดข้ามสิ ไปวงไหนต่อวะเนี่ย อ๋อ ไปวงนู้นก็ได้ แต่ละวง
Well done. Now get those components back to the semi as fast as possible.
ไป โอเค
The components are losing value. Get them to the truck.
ถ้าเกิดเมื่อกี้นี้แบบขาหักนี่คือแบบ โง่เลยนะ มา
That's it. We have what we came for. If you want to check out the other containers, now's the time to do it.
โอเค ครับผมใช้เวลาประมาณ 15 นาที พอดีเป๊ะ นะฮะ
Otherwise, lock up the refrigerated truck and get it ready for transport.
ทีนี้มา ถึงใจความสำคัญแล้วฮะ ก็คือการบั๊กเข้าออกแบบนี้ นะฮะ อยู่ประมาณ1นาที เดี๋ยวประมาณ1นาที หรือประมาณ1นาทีครึ่ง โดยประมาณ นะฮะ วนไปอย่างนี้ครับผม วนไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะน่าเบื่อหน่อยนะฮะ อีก1นาทีละ ขออีกนิดนึง เพื่อความชัวร์20 วิแล้ว โอเค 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 มาประมาณ1นาทีครึ่ง มาดูกันว่าปืนสกาผมจะเต็มไหม น่าจะเต็มแหละ เนี่ยฮะ ก็ อย่างที่เห็นครับผม 27,000 นะฮะ ปลดล็อกทั้งหมด ของแต่งทั้งหมดนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ ผมก็จะเอา แนะนำคลิปดีๆ มาฝากกันให้ผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ